แล้ว ฐานเอา พอเสร็จตรงนี้แล้วทำพิธีเสร็จแล้วโยมก็ถ่ายรูปตามสบายเลยตรงไหนก็ถ่ายได้ นี้ เสร็จแล้ว
พี่ดูถ่ายตรงนี้ให้หน่อย
เสร็จแล้วพระประธานข้างบนนั้น
วิม
พระประธานร้อยห้าสิบสี่ปีก็อยู่ที่วัด หมดเสียแม่
มันเห็นโต๊ะอะ มันต้องถ่ายตรงนั้นนะพี่
มันยืนตรงกลางนี่
มันต้องยืนตรงประตูตรง
หนึ่งสอง
ไม่ได้ตรงนั้น
การงานการเงิน
ประตู
สุขภาพ ชีวิตใหม่ที่ดี
ถ่ายพี่ตุ๊กตอนรอดพอดีเลย
จากประตูธนาวุฒิเรียบร้อยทุกท่านครับเดิน หลังจากไหว้ เสด็จพ่อรอห้าเสร็จแล้วนะครับท่านเดินทางด้านซ้ายมือนะครับไปที่พระอุโบสถหลังใหม่นะครับซึ่งด้านในประดิษฐานหลวงพ่อพระประธานนะครับซึ่งเป็นหลวงพ่อพระประธานที่มีอายุร้อยห้าสิบกว่าปีนะครับ